วิดีโอที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ มันก็เป็นการวูบลงมาอย่างควบคุมตนเองไม่ได้ของนักกล้ามคนหนึ่งที่เขามีชื่อเสียงมากเลยในขณะที่เขากำลังประกวดอยู่นะครับผมจนทำให้คนเนี่ยต้องมารีบช่วยพยุงเขากันไปเลย และหลังจากที่เขาได้วูบลงไปไม่นานเนี่ยมันก็ได้มีรายงานว่าเขานะครับได้เสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าจะเป็นวิดีโอของนักกล้ามผู้นี้ครับผมที่ถ้าหากมองเผินๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าหากใครไปสังเกตวิธีการเดินของเขาดูดีๆนะครับ เราก็จะพบว่ามันเดินแบบเป๊ะๆผิดปกติยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งนั่นแหละครับ พอหลังจากการจบเวทีนี้ไปเนี่ย นักกล้ามคนนี้นะครับเขาก็ได้เสียชีวิตลงเช่นกันครับผม คือปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไอ้กระแสการอวดรูปร่างในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นกระแสที่มาแรงกว่าในยุคไหนๆมากเลย ที่ถ้าหากว่าเป็นการอวดร่างกายของผู้หญิงเนี่ยก็จะอวดอะไรแบบตุ้มๆอุ้มๆกันใช่ไหมครับผมแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยไอ้เรื่องกล้ามเนื้อนี่แหละครับผมมันก็จะเป็นเหมือนกับอะไรตุ้มๆที่ทำให้ผู้หญิงเขาอยากมองกันนะครับผมแต่ถ้าว่าบางคนในยุคนี้เนี่ยเขาก็ทำเกินเลยกันไปหน่อยไงคือแบบอยากจะได้กล้ามเยอะๆแบบนักกล้ามเพาะกายเลยเพราะแบบคนกล้ามใหญ่มันก็ดูสุขภาพดีก็ดูแข็งแรงใช่ไหมพวกเขาเนี่ยก็เลยไปนำเอาเคล็ดลับต่างๆของนักกล้ามมาใส่ ไม่ว่าจะเป็นการกินโปรตีนเยอะๆ หรือว่าอัดพวกเทสโทสเตอโรนที่เป็นฮอร์โมนของเพศชายเข้าไปนะครับผม โดยที่ไม่ได้สังเกตอีกมุม dark ๆหนึ่งของนักเล่นกล้ามเลยนะครับ ที่ทุกวันนี้เนี่ยมันได้มีจำนวนของนักเล่นกล้ามที่เขาได้ตายกันเพิ่มเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับผม ซึ่งแบบอ้าวแล้วมันทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นกันล่ะ ก็ในเมื่อคนเล่นกล้ามเนี่ยเขาดูแบบตัวบิ๊กบึ้มเขาก็น่าจะสุขภาพดีใช่ไหม แต่ทำไมเขาตายง่ายเกินคือบางคนเนี่ยตายก่อนเลข 30 อีกนะครับผมนั่นแหละ เราก็มาฟังกับเรื่องราว dark ๆในวันนี้กันเลยดีกว่า ที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยก็ได้เอานำมาฝากเพื่อนๆในเวลาเดิมก็คือ 2 ทุ่มกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งแอดเนี่ยก็อยากจะขอเปิดรายการกันจากคำด่าของหนึ่งในนักกล้ามผู้ทรงคุณวุฒิกันก่อนละกันนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ อาเฮียอาร์โนชวาสเนเกอร์นั่นเอง หรือที่หลายๆคนคงจะรู้จักเขาในนามของคนเหล็กแห่งเทอร์มินาเตอร์นะครับผมที่ก่อนซึ่งไอเฮียแกเขาจะมาโด่งดังเป็นดารา หรือว่าเป็นคนเหล็กอะไรกันเนี่ยนะเฮียแกนะครับเขาก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ผลักดันให้วงการการเล่นกล้ามเนี่ยมันได้ขึ้นมาเป็นที่ยอมรับกันในวงกว้างนะครับ แต่ทว่าพอมาถึงทุกวันนี้เนี่ยอาเฮียอาโนนะครับแกเขากลับไปด่าวงการการเล่นกล้ามเยอะเลย คือไม่ใช่ว่าเฮียอาโนเขาเกลียดความกล้ามโตหรือแบบความดูเป็นแมนเป็นมัชโชกันแล้วนะครับ แต่เฮียแกเขาบอกว่าวงการการเล่นกล้ามในทุกวันนี้เนี่ยมันได้เสื่อมลงกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะ เพราะว่านักกล้ามในทุกวันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะเรียกเลยว่าเป็นนักกล้าม แต่อยากจะเรียกว่าเป็นก้อนเนื้อที่มันเดินได้มากกว่า เนื่องจากเพื่อนๆลองดู2ภาพนี้สิครับผม คือภาพทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นภาพของนักกล้ามในยุคสมัยก่อนก็คือในยุคที่อาร์โนชวาสเนเกอร์เขายังอยู่ในวงการนะครับผม ส่วน ภาพทางด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นรูปภาพของนักกล้ามในสมัยนี้นะครับผมแล้วเพื่อนๆดูสิว่าเพื่อนๆอยากจะมีหุ่นแบบไหนกันฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือไม่ต้องอยากมีหุ่นแบบนั้นก็ได้เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้กล้ามโตนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆเห็นความแตกต่างอะไรระหว่างนักกล้ามจาก2ยุคนี้กันไหมครับผมซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นตรงพุงใช่ไหมครับผมคือนั่นน่ะทำไมนักกล้ามในยุคนี้เนี่ยเขาต้องมีพุงป่องๆกันออกมาหมดเลยซึ่งก็ไม่ใช่ว่าสมัยของอาเฮียอาโนชวัสเนเกอร์นักกล้ามเขาจะไม่มีพุงกันนะครับผมแต่ทว่านักกล้ามส่วนใหญ่ในยุคของอาเฮียอาโนเนี่ยเขาจะสามารถเขม่วพุงกันได้เพื่อให้อยู่ในร่างกายที่แบบเป็นตัว V shape นะครับผมนึกออกไหมเวลาไปเวทีแข่งขันในยุคนั้นเนี่ยเขาต้องมีการเขม่วพุงแล้วก็แบบบิดท่าบิดทางต่างๆซึ่งสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำกันนะครับแต่ว่าเขาทำไม่ได้อะคือมันเขม่วเข้าไปเท่าไหร่พุงมันก็ยังป่องอยู่นะครับผมซึ่งไอความแปลกประหลาดในครั้งนี้เนี่ยอาเฮียอาโนแกก็เหมือนจะเห็นมาเหมือนกันนะเพราะมันจะมีวิดีโออันหนึ่งอะที่เฮียแกนะครับได้ไปเป็นกรรมการหรือพวกนักวิจารณ์อยู่ในเวทีการประกวดนักกล้ามเนี่ยแหละเสร็จแล้วเฮียแกก็เดินขึ้นไปแบบพูดชื่นชมนักกล้ามที่กล้ามโตๆพุงโลๆเหล่านั้นเลยนะครับว่าเนี่ยกล้ามคุณสวยมากเลยนะพวกคุณมีรูปร่างเป็น V shape แล้วก็พุงโตขึ้นรูปได้ดีเลยคือเขาประชดนะครับผมเพราะเฮียอาโนเนี่ยแกมองว่าการเล่นกล้ามในทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เล่นเพื่อความสวยงามนะครับผมแต่มันเล่นเอาไว้เพื่ออวดความใหญ่ความโตกันอย่างเดียวยังไงล่ะรวมถึงเกณฑ์การตัดสินของนักกล้ามในสมัยนี้ด้วยนะครับผมที่มันจะมีอารมณ์แบบเน้นแค่ใหญ่อะไม่ได้เน้นให้ดูสวยงามหรือว่านักกล้ามในทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีวิธีที่สร้างสรรค์ในการจะโชว์กล้ามเนื้อที่ฝึกของตนเองมาให้มันได้ดูดีนะครับผมคือมันจะมีอารมณ์แบบในวงการนางแบบอะที่แบบนางแบบถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าหน้าตาตนเองสวยหน้าตาตนเองดีนะครับแต่ว่านางแบบแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องคิดค้นวิธีการโพสต์ด้วยว่าท่าไหนเนี่ยจะเหมาะกับหน้าตาแล้วก็รูปร่างคือดึงเอาความสวยของเจ้าตัวเนี่ยให้ออกมาได้มากที่สุดซึ่งในสมัยก่อนอาโนเขาก็บอกว่าไอ้วงการนักกล้ามเนี่ยมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับผมที่แบบไม่ใช่แค่จะกล้ามใหญ่อย่างเดียวไงแต่นักกล้ามแต่ละคนเนี่ยเขาต้องรู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยมันมีกล้ามจุดไหนที่ดีจุดไหนเป็นจุดด้อยแล้วก็ต้องหาวิธีคิดค้นท่าโพสอะที่มันจะดึงเอาความงามที่สุดของตนเองกับกลบความไม่ดีเนี่ยให้มันลงไปนะครับผมแต่ทว่าพอขึ้นมาในเวทีทุกวันนี้นี่คือทุกคนไม่มีเลยครับเน้นแค่ใหญ่อย่างเดียวจะพุงโตจะอะไรเนี่ยเขาก็ไม่สนนะครับผมนอกจากนั้นเองพออาโนเขาได้ประชดประชันกันจบนะครับเขาก็ยังได้มีการหยิบดุ้นอะไรบางอย่างเนี่ยไปให้กับนักกล้ามด้วยพร้อมกับบอกว่าเอาเนี่ย ถ้าพวกเองแน่จริงเนี่ยข้าขอทดสอบพลังของกล้ามเนื้อเองหน่อยได้ไหมโดยการลองหักไอ้ดุ้นดำๆที่ข้ายื่นให้พวกเจ้าเนี่ยหักมันดูสิพวกเจ้าทำได้ไหม นั่นแหละครับผมนักกล้ามแต่ละคนเนี่ยก็เลยลองบีบลองหักไอ้ดุ้นนั้นดูเลยนะครับแล้วปรากฏว่า มันก็ดันไม่มีใครทำได้เลยครับผมอาโนเนี่ยก็เลยได้ยิ้มอยู่ตรงมุมปากเลยแล้วก็บอกว่า ไอ้สาเหตุที่พวกเจ้าได้หักดุ้นนั้นไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันคือดุ้นของแว่นตาออปตัสกันยังไงล่ะหรือว่าแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับเกมเมอร์ยุคใหม่ที่เขาได้รับการออกแบบให้มันมีความทนทานนั่งทับก็ไม่แตกหรือว่าเกมเมอร์คนไหนจะหัวร้อนปาแว่นเนี่ยแว่นมันก็ไม่หักไม่งอด้วยเพราะว่าออปตัสเนี่ยมันได้ถูกออกแบบมาด้วยวัสดุอันดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ทำมาจากพลาสติกหรือว่ารุ่นทำมาจากโลหะเนี่ยมันก็ยังคุณสมบัติในความบางเบาแล้วก็ทนทานเอาไว้กันได้หมดเลยรวมถึงในตอนนี้เนี่ยออปตัสก็ยังมีเลนส์แว่นเลนส์ใหม่เป็น Retina Amber ที่ก็ช่วยถนอมสายตาเพิ่มขึ้นอีกมองได้คมชัดขึ้นอีกเนี่ยแม้แต่ตัวข้าเองที่ลองไปสั่งซื้อออปตัสมาหลากหลายรุ่นจากลิงก์ที่ได้ให้ไว้ในคำบรรยายด้านล่างแล้วนะข้าก็ยังไม่สามารถหักมันกันได้เลยดังนั้นเองไอ้เรื่องที่พวกเจ้าไม่สามารถหักดุ้นแว่นได้เนี่ยข้าจะให้อภัยเจ้าก็แล้วกันแต่ว่าไอ้เรื่องของพุงนี่สิทำไมนักกล้ามในยุคนี้เนี่ยมันถึงมีพุงที่ใหญ่กันนักล่ะซึ่งไอ้เรื่องพุงโตๆอันนี้แหละครับผมมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุเรื่องแรกเลยหรือว่าเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมนักกล้ามในทุกวันนี้เนี่ยถึงได้แห่ตายกันเยอะนะครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของการใช้ยาประเภทต่างๆนี่เองที่เดี๋ยวแอดจะค่อยๆแจกแจงไปทีละตัวเลยนะว่ายาแต่ละตัวนี่มันอันตรายกับร่างกายอะไรเรายังไงบ้างและถ้าหากใครกำลังคิดจะใช้อยู่แล้วก็ ขอให้ฟังคลิปนี้เอาไว้นะครับผมเพราะว่าในโลกโซเชียลทุกวันนี้เนี่ยแอดมักจะเห็นพวกกูรูที่แบบคิดว่าตนเองเป็นผู้รู้ว่าออกมาพล่ามกันเยอะแยะเลยแต่ถ้าว่าเบื้องหลังของคนเหล่านี้นะครับก็คือเขาเนี่ยจะขายยากันเพียบไม่ว่าจะเป็นพวกอินซูลินหรือว่ายาเพิ่มเทสโทสเตอโรนอะไรนะครับผมซึ่ง นั่นแหละแอดก็ขอย้ำเพื่อนๆตรงนี้ไว้เลยว่าอย่าไปหาซื้อยาพวกนั้นมาใช้กันเด็ดขาดเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกกูรูเหล่านี้เวลาเราบาดเจ็บหรือเราได้ความเดือดร้อนอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบกับเรานะครับผมซึ่งหนึ่งในตัวยาที่มักจะขึ้นชื่อมากเลยสำหรับคนที่ต้องการกล้ามโตๆเร็วๆนะครับผมนั่นก็คือตัวยาสเตียรอยด์นั่นเองแต่อันนี้เนี่ยถ้าหากใครพอรู้ประวัติของเฮียอาร์โนชวาสเนเกอร์มาบ้างนะครับเราก็น่าจะพอรู้กันว่าอ้าวเฮียอาร์โนชวาสเนเกอร์เนี่ยแกก็เคยใช้ยาสเตียรอยด์ในการเล่นกล้ามมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอแล้วทำไมในยุคนี้เฮียแกยังมีหน้ามาด่าคนอื่นกันว่าเขาได้ใช้สเตียรอยด์อะไรกันล่ะนั่นก็เพราะว่าความแตกต่างของการใช้ยาสเตียรอยด์ในยุคโน้นกับยุคนี้เนี่ยนะครับก็คือ 1 ในยุคนั้นเนี่ยตัวยาสเตียรอยด์มันยังเป็นยาที่ถูกกฎหมายอยู่นะครับและเขาก็ยังมีการสนับสนุนให้คนในวงการเล่นกล้ามเนี่ยได้ใช้กันด้วยเพราะว่าคนในยุคนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้กันไงว่าไอ้ผลเสียของยาสเตียรอยด์น่ะมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ถ้าว่าพอเขารู้แล้วเนี่ยมันก็เลยมีกฎหมายออกมาห้ามกันยังไงล่ะครับผมส่วน2ก็คือ ไอตัวยาในยุคนี้นะครับมันก็ได้เพิ่มความแรงมากกว่าในยุคก่อนๆเยอะกันเลยนะครับและขณะที่ว่าตัวของเฮียอาร์โนชวาสเนเกอร์เขาได้ใช้ยาที่ไม่แรงในยุคนั้นนะเฮียแกยังออกมาบอกเลยว่าเฮียแกเขาเสียใจมากที่เขาได้ใช้สเตียรอยด์ไปในวันนั้นด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมเพราะถ้าหากแกย้อนกลับไปได้เนี่ยแกจะไม่ใช้อีกเลยเนื่องด้วยว่าพอตัวเฮียแกได้เริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยไอ้ข้อเสียต่างๆของสเตียรอยด์นะครับมันก็เริ่มเผยให้เห็นจากร่างกายของเฮียที่แกเป็นอยู่เนี่ยแหละอย่างเช่นอาร์โนชวาสเนเกอร์นะครับเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจนะอยู่หลายครั้งเลยนะครับผมซึ่งหมอที่ได้ทำการผ่าตัดให้เขาเนี่ยก็บอกว่าไอ้สาเหตุที่หัวใจของเขาผิดปกติเนี่ยมันก็มาจากการที่เฮียแกเขาได้ใช้ยาสเตียรอยด์ในสมัยที่เฮียแกหนุ่มๆนั่นแหละคือนี่ยังโชคดีนะว่าที่เฮียแกเขารวยเขามีตังค์เยอะแล้วคิดดูสิบางคนเขาไปใช้สเตียรอยด์พวกเนี้ยแล้วไม่ได้มีตังค์อะไรเนี่ยพอมาถึงแบบต้องผ่าตัดทีเนี่ย เสียตังค์กันไปเป็นแสนเป็นล้านนะครับผมและนอกจากนั้นเองผลข้างเคียงของสเตียรอยด์นะครับมันก็ยังได้ทำให้กล้ามเนื้อรวมถึงอวัยวะส่วนต่างๆของเฮียอาโนแกเนี่ยได้ฝ่อได้เล็กลงด้วยโดยเป็นผลมาจากการใช้ยาชนิดนั้นทั้งนั้นเลยนะซึ่งแบบแอดเชื่อได้ว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนฟังแล้วก็ต้องชะงักใช่ไหมเพราะแบบเป้าหมายส่วนใหญ่ของคนที่มาใช้สเตียรอยด์เนี่ยก็คืออยากจะให้กล้ามเนื้อได้โตแต่มันจะ ดีตรงไหนกันล่ะถ้าหากว่าเราใช้ไปเยอะแล้วตอนแก่เนี่ยกล้ามเนื้อเรามันกลับฟีบเล็กลงมาด้วยความรวดเร็วนะครับผมซึ่งทำไมมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆมาฟังกันนะครับผมก็คืออย่างแรกเลยไออาการพุงโตแบบที่เขมวลงไม่ได้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ตัวสเตียรอยด์นะครับมันเป็นตัวยาที่จะเพิ่มให้มวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันได้ใหญ่ขึ้นยังไงล่ะแต่ประเด็นก็คือเวลาเรากินยาไปเนี่ยตัวยาเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอ้กล้ามเนื้อที่จะไปเพิ่มเนี่ยมันต้องไปเพิ่มตรงแขนไปเพิ่มตรงแบบหน้าอกหรือไปเพิ่มตรงอะไรนะครับแต่มันจะเพิ่มทั่วหมดร่างกายเลยรวมถึงไอ้เนื้อตรงบริเวณรอบท้องกันด้วยนะครับผมคือไม่ได้เพิ่มแค่กล้ามเนื้อนะไปเพิ่มแบบไอ้เนื้อที่มันแบบดูไม่สวยไม่งามกันนะบวกกับเวลาคนที่เขาอยากจะสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมเขาก็ต้องกินให้มันเยอะๆนะครับผมซึ่งไอ้ไขมันหรือว่าอาหารที่สะสมลงไปกองๆอยู่ในท้องนี่แหละมันก็จะยิ่งทำให้พุงเนี่ยได้ป่องขึ้นมาอีกนะครับผมหากแต่ว่าไอ้เรื่องหน้าท้องที่ป่องเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดนะครับผมเพราะไอ้การแค่หน้าท้องป่องเองบางคนอาจจะมองว่ามันก็เป็นแค่การเสียบุคลิกภาพดูไม่ดีก็แค่นั้นหากแต่ว่ามันยังมีเรื่องที่ทำให้ถึงชีวิตกันด้วยหรือว่ายังต้องเป็นโรคเรื้อรังอะไรกันอีกนะสิครับผมซึ่งเพื่อจะให้เพื่อนๆได้มีอารมณ์ร่วมด้วยว่าไอ้สเตียรอยด์มันไปทำอะไรกับร่างกายเรานะครับแอดก็อยากจะขอยกตัวอย่างอุทาหรณ์จากชีวิตของนักกล้ามหนุ่มวัยกำลังรุ่งคนหนึ่งแล้วกันที่เขาเนี่ยมีอายุเพียงแค่ 28-29 เท่านั้นเองนะครับผมและเขาเนี่ยก็ได้ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นนะจากการเปลี่ยนแปลงสภาพของเขาในด้านซ้ายนะให้เป็นรูปภาพในด้านขวานะครับผมซึ่งแบบเราจะเห็นได้เลยใช่ไหมว่ามันเป็นการอัพกล้ามแบบรวดเร็วกันมากแล้วมีกล้ามตึงเปรี้ยแบบน่าประทับใจกันมากอ่ะแต่ทว่าไม่นานหลังจากที่เขาได้บรรลุเป้าหมายในการกล้ามโตกล้ามตึงนะครับผม ตัวของนักกล้ามผู้นี้เนี่ยก็ต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ต้องไปเครื่องดับที่นั่นในปี 2022 ซึ่งเมื่อหมอได้ชันสูตรร่างกายของนักกล้ามคนนี้ขึ้นมาดูนะครับ หมอก็พบว่าไตของเขาเนี่ย มันมีอาการวายเรื้อรังในขั้นสุดท้ายนะครับผม และนอกจากนั้นเองหัวใจของเขาเนี่ยก็ยังมีขนาดที่โตกว่าคนปกติถึง 2-3 เท่ากันด้วยอ่ะ หรือท้ายที่สุดนะครับไอ้เส้นเลือดที่มันได้มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยมันก็แตกโป้งป้างฉีกสะบั้นกันหมดเลยอ่ะ คือมันคงจะเป็นการตายที่ทรมานไม่ใช่น้อยนะตายแบบเส้นเลือดตัวเองได้ฉีกขาดกันทั้งร่างกายแบบนี้ ซึ่งสาเหตุที่นักกล้ามผู้นี้ได้จากไปรวมถึงการที่เขาได้มีกล้ามเนื้อโตขึ้นมาแบบรวดเร็วอย่างนี้นะครับผมหมอเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นการที่เขานะครับมักจะรับประทานสเตียรอยด์หรืออย่าเรียกว่าสเตียรอยด์ดีกว่าเรียกว่า ค็อกเทลของสารต่างๆเนี่ยเข้าไปอย่างเพียบเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยแอดขอดอกจันอีกตัวหนาๆเลยนะว่าเพื่อนๆห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะครับผมก็คือเหมือนกับไอเฮียนักกล้ามคนนี้แกจะเป็นนักกล้ามที่พยายามจะค้นหาสูตรอะไรที่จะมาทำให้กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยได้โตไวขึ้นแน่นขึ้นด้วยนะครับผมแกก็เลยเอาตนเองเนี่ยเป็นหนูทดลองครับผมในการไปเอาสเตียรอยด์พร้อมกับสารอื่นๆที่แอดจะขอไม่เอ่ยชื่อกันละกันนะมาร่วมผสมแล้วก็มาดื่มกินดื่มกินคืออย่างที่บอกใช้ตัวเองเนี่ยเป็นหนูทดลองนะครับผมซึ่งไอสารประหลาดที่แกได้เอามาใส่กับตัวเองเนี่ยบางอันนะมันก็จะเป็นสารที่เขาได้เอาไว้ใช้ในวงการปศุสัตว์ด้วยนะครับคือเลี้ยงให้วัวมันตัวโตให้ไก่มันแบบตัวอวบอิ่มเพื่อจะเอาเนื้อมันมาเชือดอะคือนั่นอะไปเอามาใช้กับร่างกายคนกันได้ยังไงนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ไตของเฮียแกนะครับเขารับไอพิษจากสารเหล่านี้ไม่ไหวแล้วก็ไตวายเฉียบพลันกันไปเลยนะนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีผลจากสเตียรอยด์ที่แอดก็ได้บอกไปแล้วว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบทั้งหมดทั้งตัวเลยไม่เจาะจงเฉพาะจุดใช่ไหมครับซึ่งหนึ่งในจุดที่สเตียรอยด์เข้าไปทำให้กล้ามเนื้อได้ใหญ่ด้วยเนี่ยมันก็คือกล้ามเนื้อหัวใจของไอ้หนุ่มผู้นี้กันนั่นเองนะครับผมจนทำให้หัวใจของเขาเนี่ยมันโตเป็น 2-3 เท่ากันเลยซึ่งถามว่าอ้าวแล้วหัวใจมันโตมันไม่ดียังไงล่ะกล้ามเนื้อหัวใจมันโตมันก็ดีสิเลือดจะได้สูบฉีดไม่ใช่เหรอเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่เราคิดกันเลยนะครับผมเพราะว่าพอไอ้กล้ามเนื้อหัวใจมันได้ใหญ่มากเนี่ยมันก็จะไปบีบไอ้ห้องหัวใจนะครับให้มันได้มีขนาดเล็กลงแล้วไอ้ห้องหัวใจเนี่ยมันมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรล่ะครับมันก็มีหน้าที่เอาไว้แบบสูบฉีดปั๊มเลือดเข้าไปใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยพอห้องมันเล็กอะเลือดมันก็ไม่สามารถเข้าไปในหัวใจได้เต็มที่นะครับผมมันก็จะทำให้หัวใจเนี่ยมีอาการตีบตันจนกระทั่งหัวใจวายตายได้นะครับผมซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่นักกล้ามหลากหลายคนที่ใช้สเตียรอยด์นะครับควรจะระวังเอาไว้เลยนะ แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่มันได้น่าตกใจมากที่สุดก็คือพอเขาได้ใช้สเตียรอยด์เข้าไปเยอะๆแบบนี้แล้วใช่ไหมสเตียรอยด์นะครับมันก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยได้ผลิตเม็ดเลือดแดงขึ้นมาเยอะกว่าปกติด้วยซึ่งข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้เลือดนะครับได้มีความหนืดเหนียวข้นคือบางทีมันก็หนืดเหนียวไปกว่าแบบไอติมบลิซาร์ดของ Dairy Queen กันอีกอะคือเพื่อนๆเคยเห็นไหมไอติมที่แบบเวลาเราซื้อแล้วคนที่เขากดไอติมให้เราจะต้องมีการคว่ำถ้วยลงมาก่อนเพื่อให้ดูว่าแบบไอติมมันแน่นมันหนืดขนาดไหนแล้วมันไม่ตกร่วงลงมาแต่นั่นแหละเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าไอเลือดของคนที่เขาได้ใช้สเตียรอยด์หนาๆจนหนืดๆเนี่ยมันได้มีความเหนียวเท่ากับไอติมแบบนั้นที่แบบพอใส่เลือดลงไปในถ้วยคว่ำลงมาแล้วมันเทไม่ตกอ่ะมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมเพราะนั่นแหละพอเลือดมันข้นปุ๊บนะมันก็จะเข้าไปหนืดไปอุดตันตามหลอดเลือดต่างๆของเรานะครับผมแล้วประเด็นก็คือไอ้เลือดเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นไงมันก็มีการสูบฉีดสูบอัดเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วพอมันสูบฉีดสูบอัดเรื่อยๆไอ้เลือดเนี่ยมันไปไหนไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยโป่งออกโป่งออกไปดันผนังหลอดเลือดจนกระทั่งแตกโป่งขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละเราก็ไม่อยากจะจินตนาการช่วงสุดท้ายในชีวิตของนักกล้ามผู้นั้นเลยนะครับผมและอีกสารหนึ่งตัวที่มันมักจะมีการโปรโมทว่าถ้าหากใครอยากดูกล้ามใหญ่อยากดูเป็นแมนแมนดูเป็นมัชโชขึ้นเนี่ยก็พยายามให้ไปหาสารประเภทนี้เข้ามาในร่างกายเยอะๆนั่นก็คือเทสโทสเตอโรนหรือว่าพวกตัวยาเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนั่นเองนะครับผมที่แบบเห็นพูดกันจังเลยกินอาหารประเภทอะไรให้มันได้แบบฮอร์โมนเพศชายเยอะขึ้นเราจะได้มีกล้ามใหญ่มีหนวดเครางอกมากขึ้นหรือว่ามีความปึงปังที่แบบไปจิ้มแขนสาวที่ก็ร้องอีกันเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลเหล่านี้เอาจริงๆแอนไม่อยากจะเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลหรอกน่าจะเรียกว่าผู้ที่มาเอารัดเอาเปรียบเราในโลกโซเชียลดีกว่านะเพราะว่าเขาเนี่ยจะโฆษณาว่าเทสโทสเตอโรนมันดีอย่างงู้นอย่างนี้กันโดยไม่ได้บอกเลยนะครับว่าข้อเสียของมันเนี่ยคืออะไรกันนะครับผมก็คือ 1 ถ้าหากเราได้รับเทสโทสเตอโรนมากเกินไปเนี่ยเลือดของเรานะครับมันก็จะข้นเหมือนกับหัวใจที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้นี่แหละนะนอกจากนั้นเองถ้าหากใครชอบใช้ฮอร์โมนเพศชายเยอะๆนะครับผมมันก็ยังเป็นหนึ่งในตัวการที่ทำให้เราหัวเถิกหรือว่าหัวล้านขึ้นได้เร็วด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าไอฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะมีหน้าที่ไปแปลงเป็นฮอร์โมน DHT นะครับผมหรือว่าไอสารที่ทำให้ผู้ชายได้ผมบางผมร่วงลงเร็วนั่นแหละครับผมบวกกับการอัณฑะฝ่อหรือว่าเสื่อมสมรรถภาพโดยเร็วด้วยนะครับผมเพราะพอร่างกายเรามีฮอร์โมนเพศชายที่ถูกใส่เข้าไปเยอะๆใช่ไหมมันก็จะทำให้ลูกอัณฑะของเรานะครับได้แบบไม่ต้องทำงานแล้วไงคือมันก็มีฮอร์โมนเข้ามาเยอะอัณฑะนะครับมันก็เลยเลิกผลิตฮอร์โมนเพศชายกันไปตามธรรมชาตินั่นเองหรือว่าฝ่อตัวลงนั่นแหละและทีนี้พออัณฑะได้ฝ่อเล็กลงนะครับเราก็ไม่ต้องพูดถึงความเสื่อมสมรรถภาพในแง่ของการขึ้นสังเวียนรักกันเลยนะครับผมคือนั่นแหละ ใครที่อยากกล้ามใหญ่โดยไปพึ่งยาตัวนี้กันมากๆเนี่ยนะก็ลองเลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะเอาอะไรดีระหว่างกล้ามใหญ่มากๆกับผมบนหัวเนี่ยเถิกกันไปหมดบวกกับสมรรถภาพของนกเขาที่ก็แบบแป้แล่ลงด้วยนะครับผมเป็นแอดนี่แอดขอเลือกแบบเอาอย่างที่2แล้วกันนะครับกล้ามใหญ่นี่ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้นะครับผมส่วนปัญหาในเรื่องต่อมาก็คือการที่นักกล้ามส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะตายได้ในขณะซึ่งตนเองกำลังนอนหลับโดยไม่รู้ตัวนะครับผมเนื่องจากว่าเวลาที่นักเพาะกายเขามีตัวใหญ่ๆคือบางคนก็หนักปาไปแบบ120 130กิโลเลยนะคือแบบทับแอดทีนี่แอดตายอ่ะแต่เอาเป็นว่าไอการที่เขาได้มีน้ำหนักเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็หมายถึงว่าเขาเนี่ยจะมีมวลกล้ามเนื้อที่เยอะกันขึ้นมากเลยรวมไปถึงกล้ามเนื้อตรงต้นคอกันด้วยนะคืออันนี้แอดไม่รู้เพื่อนๆจะเคยสังเกตกันหรือเปล่ากับคนที่เขาเวลามีเล่นกล้ามอะไรใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีกล้ามเนื้อตรงแบบตรงบ่าตรงไหล่หรือไอ้ตรงที่มันเป็นคอแอดก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่มันจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมันใหญ่จนกระทั่งนักกล้ามเนี่ยเขาดูมีคอตันๆแบบบอกไม่ถูกกันนะครับผมซึ่งโอเคละในเวทีการตัดสินบนสังเวียนนักกล้ามในสมัยนี้นะไอ้ความใหญ่ของกล้ามเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่กรรมการเขาใช้ตัดสินกันนะครับผมนักกล้ามเหล่านั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องไปขยันปั๊มให้กล้ามเนื้อทุกส่วนรวมถึงตรงคอด้วยเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะถ้าหากว่าไอ้ความใหญ่นั้นเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยชีวิตนะครับผมเพราะว่าพอเวลาที่นักกล้ามเหล่านี้เขานอนลงไปใช่ไหมก็ว่ากันว่าไอ้กล้ามเนื้อที่มันใหญ่ๆตรงคอเนี่ยแหละมันก็จะไปกดทับตรงทางเดินหายใจหรือว่าทำให้หายใจไม่สะดวกนะครับผมและพอหายใจไม่สะดวกออกซิเจนเข้าไปในสมองไม่เต็มที่นะครับมันก็จะส่งผลให้คนคนนั้นเนี่ยเกิดการนอนหลับไม่ดีคือตื่นขึ้นมาบางทีก็ง่วงๆยังมึนงงอยู่นอนไป 8-9 ชั่วโมงแล้วก็ยังรู้สึกว่าพักผ่อนไม่พอนะครับผมและนั่นแหละมันก็คือความน่ากลัวของเรื่องนี้นะครับผมเนื่องจากว่าพอเราหายใจไม่สะดวกมันก็หมายถึงไอออกซิเจนที่ส่งเข้าไปเลี้ยงทั้งสมองแล้วก็หัวใจเนี่ยมันก็ไม่พอใช่ไหมครับผมจนกระทั่งบางคนพอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสมองของเขานะครับมันก็จะยิ่งฝ่อเล็กลงเล็กลงหัวใจของเขาเนี่ยก็จะมีความอ่อนแอมากขึ้นรวมไปถึงการอาจจะเป็นโรคเบาหวานในเวลาต่อมาก็ได้นะครับผมยิ่งพอมันบวกกับสารสเตียรอยด์ที่นักกล้ามเนี่ยต้องใส่เข้าไปอีกนะมันก็ยิ่งทำให้สมองของนักกล้ามรวมถึงหัวใจด้วยเนี่ยเกิดอาการฝ่อลงด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เองแหละมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาบอกว่านักกล้ามหลายๆคนนะครับมักจะพบว่าตัวเองเนี่ยมีความแปรปรวนทางอารมณ์ได้สูงเลยเพราะเขาบอกว่าไอ้พอสมองมันได้ฝ่อมันเล็กลงใช่ไหมไอ้สมองตรงส่วนที่มันควบคุมอารมณ์ต่างๆไม่ให้จิตใจมันได้หงุดเงี้ยวอยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเล็กลงตามด้วยนะครับผมทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยมีสมองที่แก่ก่อนวัยหรือถ้าหนักๆหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้การควบคุมสมองในด้านการมองโลกในแง่ดีอะไรแบบนี้มันไม่มีเลยนะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายกันไปหมดแล้วบางคนเนี่ยก็เข้าไปถึงกับโรคซึมเศร้ากันเลยแล้วก็ออกไปกดปุ่มชัตดาวน์ตนเองนั่นเองเหมือนกับอาเฮียนักกล้ามคนเนี้ยที่แกก็เป็นเหมือนกับกึ่งนักกล้ามกึ่งยูทูบเบอร์นะมีทำแบบช่องอะไรมาลงด้วย หากแต่ว่าพอหลังจากที่แกได้โพสต์วิดีโอตัวนี้ลงไปจบนะครับผม แกก็ได้ไปจบชีวิตตนเองกันแล้ว ซึ่งแพทย์ต่างๆที่เขาได้มาดูเคสไอเฮียแกนะครับ ก็ได้พูดเป็นเสียงคล้ายๆกันเลยว่ามันน่าจะเกิดมาจากตัวยาที่แกได้ใช้ในการอัพกล้ามเนี่ยแหละ ซึ่งมันไปส่งผลต่อสมองแกนะทำให้แกเป็นโรคซึมเศร้ากันได้นะครับผมคือใครจะไปคิดใช่ไหมว่าตัวยาเนี่ยมันจะส่งผลกันไปได้ถึงสมองนะครับผมแต่ถึงแม้ขนาดนั้นก็ตามนะครับ บางคนที่ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย แต่มักจะชอบเล่นกล้ามเนี่ยพวกเขาก็จะมีอาการอยู่อย่างหนึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นโรคได้หรือเปล่านะก็คือ bigorexia นะครับผมหรือว่าอาการของคนที่กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะหดเล็กลงนั่นเองซึ่งมันจะตรงกับ anorexia นะที่แบบเป็นคนกลัวว่าตัวเองจะอ้วนเกินไปแล้วก็ไม่กินอะไรเลยจนกระทั่งตัวได้ผอมไม่แห้งตาย แต่อันนี้นี่กลับกันเลย คือจะเป็นคนที่แบบกลัวมากว่าตนเองเนี่ยจะหดเล็กลงเขาก็เลยต้องกินเข้าไปกินเข้าไปนะครับผมในแง่ของการกินในการเพิ่มกล้ามนะซึ่งอันนี้แอดมีประสบการณ์กับคนใกล้ตัวแอดเลยแหละที่แบบถ้าหากเราไปทักเขามาว่าเอ้ยหมู่นี้ไปทำอะไรตัวดูผอมเพรียวขึ้นซึ่งแบบมันก็น่าจะเป็นคำชมที่ดีใช่ไหมแบบผอมเพรียว แต่เขานะครับจะเครียดกันมากเลย คือเขาไม่คิดว่าไอ้ที่เราชมว่าผอมเพรียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่เขาคิดว่าคำว่าผอมเนี่ยมันหมายถึงเราไปบอกเขาว่ากล้ามเนื้อเขามันได้ฟีบลงนะครับผมดังนั้นเองพวกคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะพยายามกินเพื่อปั้นกล้ามให้อยู่ตลอดเวลาเลย หรือบางทีเวลาออกไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะพยายามหาเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆนะมาใส่เพื่อให้ดูร่างกายเขาเนี่ยมันตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับก็คือคงเหมือนกับสาวๆหลายๆคนนะที่ก็พยายามจะหาชุดอะไรที่ใส่แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยดูได้เพรียวบางลงนะครับผมอ๋อแล้วนอกจากเรื่องราวความใหญ่ของกล้ามนะครับ มันก็ยังมีเรื่องราวของความคมชัดของกล้ามเนื้อเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับผมที่แบบอันนี้แอดไม่รู้ว่าจะมีใครเคยสังเกตหรือเปล่าว่า เวลาที่นักกล้ามเขาจะขึ้นไปอยู่บนเวที หรือเอางี้ไอ้พวกนายแบบพวกดาราอะไรก็ได้เวลาที่เขาไปถ่ายแบบมาเนี่ยโอ้ยทำไมกล้ามเนื้อมันดูคมชัดมันดูเฟี้ยวคือบางคนนี่ก็แบบโอ้ยเส้นเลือดปูดโปนขึ้นมา หรือเห็นกล้ามเนื้อนี่เป็นลอนๆกันเลยนะครับผมซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับของคนเหล่านี้ก็คือก่อนที่เขาจะมีการโชว์กล้ามเหล่านี้เขาก็จะมีการอดน้ำกันมาก่อนนะครับ หรือจะกินแป้งให้มันน้อยๆนะเพื่อจะให้ไอตัวมวลกล้ามเนื้อหรือมวลแป้งเนี่ยมันดูดน้ำเข้ามาเก็บในร่างกายได้น้อยนะครับผมที่ทีนี้พอมันมีน้ำน้อยเสร็จแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของพวกเขามันก็จะดูโชว์ได้เห็นเด่นชัดขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายต่อร่างกายเราอยู่แล้วนะเพราะว่าความรู้เบสิกเลยนะครับก็คือร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันก็ประกอบด้วยน้ำกันเสียส่วนใหญ่ใช่ไหมหรือว่าที่เรามักจะโดนสอนอยู่ทุกวันว่าให้จิบน้ำไปตลอดหรือว่ากินน้ำให้ครบวันละไม่ใช่8 ลิตรคือแอดจะพูดว่า2 ลิตรกับ8แก้วมาบวกกันก็เลยกลายเป็น8 ลิตรเลย ให้กินน้ำประมาณวันละ8แก้วเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมันได้มีน้ำกันอยู่นะครับผมแต่นั่นแหละถ้าหากเราไปทำให้น้ำในร่างกายเรามันได้น้อยลงแบบเนี้ยมันก็จะเกิดผลเสียกับร่างกายเรานะครับผมแต่ถ้าว่าบางคนเนี่ยเขาได้ทำหนักกว่านั้นไงก็คือ เขามีการไปใช้ยาขับปัสสาวะนะครับในการเป็นตัวช่วยด้วยคือลีนแบบเอาน้ำออกหมดจากร่างกายจนกระทั่งถ้าไม่เหลือน้ำเลยก็ยิ่งดีนะครับผมแต่นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการแปรปรวนอย่างหนักกันเลยยังไงล่ะเพราะว่าน้ำในร่างกายนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการแบบเพิ่มลดระดับโพแทสเซียมกับโซเดียมในร่างกายเราเนี่ยซึ่งมันจะเป็นผลต่อตัวอิเล็กโทรไลต์หรือว่าตัวที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าในหัวใจเรานะครับหรือถ้าใครไม่เข้าใจว่าแอดกำลังพล่ามอะไรอยู่เนี่ยก็เอาเป็นว่าไอหัวใจของคนที่ได้มีน้ำน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเต้นผิดปกติกันนะครับจนกระทั่งบางทีเนี่ยคนเหล่านั้นก็เกิดอาการหน้ามืดวืดครับเป็นลมกันไปหรือบางคนเนี่ยก็เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นไปเลยอันนี้มันก็เคยมีมาแล้วนะครับนั่นก็คือไอตัวอย่างนักกล้ามคนที่2ที่แอดได้โชว์ไปในตอนแรกที่เขาได้แบบเดินเป๋ๆอะไรนั่นแหละเขาก็ว่ากันว่ามันเกิดจากการที่นักกล้ามคนนั้นนะครับเขาได้อดน้ำมาเยอะไงจนกระทั่งร่างกายเนี่ยมันแบบไม่สามารถควบคุมตัวได้อย่างปกติและพอจบจากการแข่งขันไปเขาก็ไปเสียชีวิตลงนะครับผมแต่ทว่าสิ่งที่ย้อนแย้งกันก็คือมันก็ยังมีหลายๆคนในทุกวันนี้นะครับผมที่ไม่ใช่แค่นักกล้ามนะแต่ว่ามันมีคนที่อยากโชว์กล้ามเนื้อตนเองบนโลกโซเชียลอ่ะทั้งที่รู้ว่ายาเหล่านี้มันมีอันตรายนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังได้หยิบมันมาใช้กันอยู่ซึ่งสำหรับนักกล้ามเนี่ยแอดก็พอจะเข้าใจได้อยู่บ้างแหละว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เล่นกล้ามเป็นมืออาชีพไงซึ่งไอการชนะการประกวดหรือจะได้เงินรางวัลอะไรมาจากสังเวียนเนี่ยบางทีมันก็หมายถึงรายได้แหล่งเดียวของพวกเขานะครับเพราะถ้าไม่ทำไปเนี่ยบางทีพวกเขาก็ไม่มีเงินมาเลี้ยงลูกกันใช่ไหมดังนั้นเองมันก็เลยที่ทำให้การเลิกยาบางทีก็เป็นสิ่งที่ยากต่อคนเหล่านี้เพราะถ้าหากเลิกไปแล้วเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อเขาถ้าหากไม่โตขึ้นมากรรมการก็จะไม่เอาให้เขาชนะในการแข่งขันอันนี้ก็พอเข้าใจได้แต่ที่แอดไม่เข้าใจเลยก็คือไอ้สำหรับเทรนด์ในยุคนี้ของคนที่ต้องการจะปั้นกล้ามปั้นเนื้อของตนเองให้มันได้ฟูเพื่อจะเอาไปโชว์แค่ในอินเทอร์เน็ตซึ่งบางคนก็ไม่ใช่แม้กระทั่งเน็ตอินฟลูเอนเซอร์ด้วยซ้ำไม่มีสปอนเซอร์มาจากที่ใดเนี่ยเขาจะทำไปเพื่ออะไรล่ะครับผมคือมันคุ้มเหรอกับการที่จะเอาชีวิตตนเองเนี่ยไปแลกแค่ยอดวิวยอดไลค์นะครับผมคือถ้าปั้นกล้ามแบบธรรมดาแบบออกกำลังกายกินอาหารตามปกติเนี่ยไม่ว่าเลยนะครับผมแต่ว่าไปใช้ยาอะไรแบบเนี้ยมันอันตรายมากนะครับผมคือนั่นนะถ้าหากคุณผู้ฟังคนไหนมีเพื่อนที่เขากำลังแบบอาจจะถูกดูดเข้าไปในวงการการใช้ยาอะไรแบบนี้นะแอดก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยแชร์คลิปให้เขาฟังนิดนึงคืออย่างน้อยก็เตือนๆหน่อยแล้วกันว่าเราก็รักเขาเราก็อยากอยู่กับเขาไปนานๆนะครับผมก็นั่นแหละครับมันคือความ dark ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่จุใจกับความ dark อะไรเนี่ยแอดก็ยังมี Dark ไดอะรี่ได้ฟังกันยาวๆกันเลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook IG หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าว่าเป็น TikTok เนี่ยต้องเป็นชื่อ FNDiary_admin นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย